สวยจริงไม่จกตาภูเขาหิมะมังกรหยกกับพิกัดในอุทยานเห็นภูเขาหิมะกับตัวจามรีสวยๆแบบนี้เคยไปเมืองเก่าไปซากันหรือเปล่าบ้านโบราณอายุเกือบ
แล้ว หมู่
1,000 ปีที่มี background เป็นภูเขาหิมะมังกรหยกเที่ยวง่ายครึ่งวันก็เที่ยวครบแล้วสายกาแฟบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังเพราะที่เนี่ยกาแฟอร่อยมาก
แถม
ออกไปเที่ยวรอบภูเขาหิมะมังกรหยกกันต่อพิกัดต่อไปอยู่ที่
พิกัด
Blue Moon Valley เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปซื้อตั๋วก่อนเราสามารถเลือกซื้อตั๋วเฉพาะในสถานที่ที่เราจะไปก็ได้นะ Blue Moon Valley เนี่ยเป็นอีกมุมหนึ่งของภูเขาหิมะมังกรหยกที่โคตรว้าว
ซึ่ง ซึ่ง
เพราะว่าที่เนี่ยจะมีลำธารที่เกิดจากการละลายของหิมะบนภูเขาหิมะมังกรหยก
ที่
ซึ่งอุทยานที่เนี่ยเขาก็ทำเป็น station ให้เราถ่ายรูปแบบสวยมากๆ อันนี้ก็เป็นเจ้าจามรีตัวสีขาวปุกปุยน่ารักสุดๆ ด้วย setting ที่มันสวยงามเป็นธรรมชาติกับภูเขาหิมะแล้วก็เป็นลำธารอย่างเงี้ยทำให้มันเป็นพิกัดที่แบบนักท่องเที่ยวคือแห่กันมาวันละเป็นหมื่นคนเลยก็ได้มั้งเนี่ยเราคิดว่าอย่างนั้นนะ เพราะถ้ามันไม่สวยจริงนักท่องเที่ยวเขาก็คงไม่แห่กันมาป่ะดูบรรยากาศของภูเขาแล้วก็ลำธารตรงนี้ดิคือมันเป็น
ดู
setting ที่แบบอุทยานเขาทำได้ดีมากสำหรับให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะแล้วแม่กับป๊าเราคือถ่ายรูปฉ่ำสุดๆ ซึ่ง Blue Moon Valley เนี่ยมันจะมีทั้งหมด3 station ซึ่งแต่ละ station เนี่ย setting มันก็จะแตกต่างกันไม่เยอะเท่าไหร่หรอกแค่ว่ามีจุดให้แบบเช็คอินเขียนป้ายไม้ถ่ายรูปกับก้อนหิน คือบรรยากาศใน Blue Moon Valley เนี่ยนะในทุก station อ่ะเราว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบดีมาก แต่ว่าแดดแรงไปหน่อย ส่วนการเดินทางในแต่ละ station เนี่ยเขาจะมีรถเป็นแบบรถไฟฟ้าเล็กๆ มันแบบเหมือนสองแถวเล็ก ๆ อย่างเงี้ยให้เรานั่งจาก station หนึ่งไปอีก station หนึ่งส่วนทางเดินอย่างเงี้ยคือเขาก็ทำได้ดีมากดูดิมันเป็นไม้แบบทำดีอ่ะแล้วก็จัดเซตอันนี้คือเป็นดอกไม้ปลอมนะเราว่าไม่มีทางที่เป็นดอกไม้จริงแน่นอน แล้วตรงนี้ก็เป็น station ที่แบบมวลมหาประชาชนนักท่องเที่ยวเยอะมากๆดูดิ
เดินกระไดลงมา แล้วก็จะเจอ station ที่2แดดร้อนมาก
เรากับแม่กับป๊านี่ก็ไม่ได้มากันแค่3คนนะ เพราะว่าเราอ่ะให้โชเฟอร์ก็คือเสื้อดำคนนี้เมื่อกี้เขาอ่ะพาเข้ามา
พรีเวดดิ้งก็รัวๆเหมือนกัน
เขาก็จะแบบคอยซื้อตั๋วคอยแนะนำเราว่าไปตรงนี้นะ station นี้ถ่ายรูปตรงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือคนขับรถที่เราเช่านั่นแหละ
เออขอ มือลง
เขาก็จะแบบเข้ามาคอยดูแล
โอเค
take care เราด้วย เพราะว่าเราไปเองก็คงจะไปไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย Blue Moon Valley ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เราแบบมาเที่ยวแล้วก็ถ่ายรูปกับภูเขาหิมะมังกรหยกได้แบบสวยมากๆ เดี๋ยวพิกัดถัดไปเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมืองเก่าที่มี background เป็นภูเขาหิมะมังกรหยก ชื่อเดียวกับบนแก้วกาแฟเลยก็คือเมืองไปซาเมืองไปซาเนี่ยก็เป็นแบบเมืองโบราณอายุแบบเกือบพันปีนะก็น่าจะเกิดมาพร้อมๆกับเมืองโบราณลี่เจียงแหละเมืองไปซาก็แบบเป็นเมืองเก่าเล็กๆน่ารักแล้วมีภูเขาหิมะมังกรหยกเป็น
ค่ะ
background แบบนี้คือสวยมากๆเป็นเมืองเก่าเล็กๆ แบบน่ารักมากๆเลยอะมีคาเฟ่ร้านอาหาร chic ๆ cool ๆให้เราแบบนั่งกินอะไรอย่างเงี้ยมีมุมถ่ายรูปเยอะด้วยนะบรรยากาศก็จะแบบไม่พลุกพล่านเหมือนเมืองเก่าลี่เจียง
นะ
เมืองเก่าไปซาก็เป็นอีกพิกัดหนึ่งที่เราสามารถเห็นภูเขาหิมะมังกรหยกได้เราไปในช่วงสัปดาห์ที่
ได้
2 ของเมษายนนะก็ได้เจอ
นะ
cherry blossom หรือว่าซากุระเมืองจีนสวยๆแบบนี้เลย ส่วนอากาศก็คือเย็นสบายประมาณแบบ 10 ปลายๆจนถึงแบบ 30 ไปเลยตอนกลางวันคือแดดร้อนมาก แต่วิวก็สวยมากเหมือนกัน ยิ่งมาในวันที่ฟ้าเคลียร์ๆแบบนี้คือแบบแม่งโคตรสุดเลยอะ